ทีนี้เขาบอกต่อว่าเพื่อที่จะปรับปรุงความแม่นยำของการวิเคราะห์ รายจ่าย ผลประโยชน์ cost benefit เนี่ยนะครับ เขาก็ คูณ ค่า ที่คาดหมายว่าจะติดเชื้อนี่เนาะค่าคาดหมายว่าจำนวนติดเชื้อจำนวนคนติดเชื้อเนี่ยที่คาดหมายเนี่ยนะครับ ในบางพื้นที่เนี่ยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในพวกบริเวณที่เป็น สถานพยาบาลนะครับ มันจะเป็นห้องพยาบาลห้องดูแลผู้ป่วยอะไรแบบนี้นะครับ healthcare space เขาคูณจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ย เข้าไปด้วย factor สองหรือสามคือคูณสองคูณสามเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะ เป็นตัวแทนของ ความ เสี่ยงนะครับ vulnerability นะครับความเสี่ยงที่มันเพิ่มขึ้น ของคนที่อยู่ในพื้นที่เหล่านั้นนะครับ เสร็จแล้วเขาก็ไป calibrate ครับไปปรับไปสอบเทียบนะครับ โมเดลเนี่ยนะครับไอ้ผลลัพธ์ของโมเดลเนี่ย กับผลสำรวจของหน่วยนี้นะครับ American Time Use นะครับ ไปเขาก็คือคือเขา ไปคูณใช่ไหมด้วยเลขสองสองเท่าสามเท่าใช่ไหม เสร็จแล้วเขาก็ เอ่อเอาไปไม่ได้คูณแบบเสร็จแล้วก็จบนะนะเขาก็เอาไปไอ้นี่ด้วยเอาไปสอบเทียบกับ ผลสำรวจที่ หน่วยงานนี้เขาทำมาด้วยนะครับ ซึ่งผลสำรวจนั้นน่ะมัน มีการแจกแจงเรื่องของ เวลานะครับ ที่เวลาที่คนเฉลี่ยหนึ่งคนเนี่ย เขาใช้ในการทำกิจกรรม ในแต่ละวันนะครับวันธรรมดาธรรมดาวันเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยนะครับ จากนั้นเขาก็มีใส่ค่าตัวคูณค่าแก้ด้วยนะ adjustment factor นะครับเข้าไปเพื่อปรับ ผลลัพธ์ของโมเดลนะครับ เพื่อที่ คน นั้นน่ะคนพวกคนหนึ่งคนนั้นน่ะนะครับคนแต่ละคนเนี่ยจะใช้เวลาเฉลี่ยนะครับใน แต่ละพื้นที่เนี่ย นะที่ที่ไม่ใช่ช่วงที่เป็นช่วงช่วงแพร่ระบาดนะไม่ไม่ใช่ช่วง ไอ อาร์ เอ็ม เอ็ม เนี่ยนะ เอ่อเพื่อที่จะให้แต่ละคนเนี่ยใช้เวลาเฉลี่ยในแต่ละพื้นที่เนี่ย มีโอกาสในการติดเชื้อเนี่ยเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืมย่อหน้านี้เขาพูดถึงเรื่อง เอ่อปรับแต่งเรื่องจำนวนคนติดเชื้อเนาะ แล้วก็ปรับแต่งเรื่อง เวลาเฉลี่ยของคนนะครับ ที่อยู่ในแต่ละพื้นที่นะครับ เนาะแล้วก็มีการเอาไปสอบเทียบกับผลการสำรวจจริงนะครับ แล้วก็ เข้าใจว่าเขาปรับแต่งให้มัน ตรงกับค่าความเสี่ยงในช่วงเวลาปกติเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเข้าใจว่ามันก็น่าจะ ไปอิงกับผลสำรวจอยู่เหมือนกันนะครับ